สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดห่วยไงคนถึงด่าโอ๊ต ปราโมทย์ซัดกลับรัฐมนตรีดิจิทัลข่มขู่ดารา call out รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมออกมาขู่ดารานักร้องออกมา call out วิจารณ์รัฐบาลถือว่าเป็น fake news ผิดพรบคอมนักร้องหนุ่มโอ๊ต ปราโมทย์ก็ออกมาโพสต์มีมพร้อมแคปชั่นก็เพราะมันห่วยไงครับคนถึงด่ากันทุกวันทำให้ดีกว่านี้ก็ทำได้ไม่ใช่เหรอครับแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ให้คนอื่นมาทำแทนนะครับท่านท่านทั้งหลายขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ